สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องมัลติมิเตอร์ทั่วไปกับมัลติมิเตอร์แบบ True RMS ว่าทั้งสองตัวนี้นะมันแตกต่างกันอย่างไร มันเหมาะสำหรับงานแบบไหน ซึ่งแน่นอนครับว่ามัลติมิเตอร์แบบ True RMS จะมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าพอสมควรเลยครับ แล้วอะไรนะทำให้มันแพงกว่า ผมนะจะลองนำมัลติมิเตอร์ที่เป็นแบบธรรมดา หรือเป็นแบบ average กับมัลติมิเตอร์แบบ True RMS มาวัดกับไฟบ้านดูนะครับ ว่าผลมันจะเป็นยังไง สังเกตว่าแรงดันที่ได้นะแทบที่จะไม่แตกต่างกันเลยครับ อาจจะแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะสักหนึ่งโวลต์หรือแตกต่างกันบ้างในจุดทศนิยม นั่นก็เป็นเพราะว่ามัลติมิเตอร์ทั้งสองแบบสามารถทำงานได้ดีสำหรับไฟฟ้ากระแสสลับที่เป็นคลื่นไซน์เวฟอย่างเช่นคลื่นไฟฟ้านะที่มาจากโรงงานแบบนี้ครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วมัลติมิเตอร์แบบธรรมดาเนี่ยอาจจะให้ค่าที่แม่นยำกว่าด้วยซ้ำครับ แล้วเราจำเป็นต้องซื้อมัลติมิเตอร์แบบ True RMS มาใช้หรือเปล่า ผมจะเรียนอย่างนี้ครับ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยจะซื้อมาไว้นะสำหรับวัดไฟบ้าน เอ ซี ทั่วไป หรือวัดแรงดันไฟ ดี ซี นะ อย่างเช่นพวกฐานนาฬิกา วัดแบตเตอรี่รถยนต์ วัดไดโอด วัดตัวต้านทาน มัลติมิเตอร์แบบธรรมดาทั่วไป ก็สามารถรองรับการใช้งานพวกนี้ได้ทั้งหมดแล้วครับ ไม่ต้องซื้อเป็นแบบ True RMS มาใช้ก็ได้ แถมราคาตอนนี้นะ มันก็ไม่ได้แพงอะไรอีกด้วยครับ แต่ถ้าจะเอาไปใช้กับรูปคลื่นที่มันแปลกๆ ที่มันไม่ใช่ไซน์เวฟเพียวๆเนี่ย มัลติมิเตอร์ทั่วไป มันจะเริ่มวัด มันจะเริ่มเฉลี่ยค่าที่ไม่ค่อยที่จะถูกต้องแล้วล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่ภาพนี้นะ คลื่นไซน์เวฟเนี่ย มัลติมิเตอร์สามารถทำการวัดได้อย่างถูกต้องทั้งสองตัวทั้งสองชนิดเลยครับ แต่พอเป็นคลื่น square wave มัลติมิเตอร์แบบธรรมดากลับให้แรงดันที่มันสูงเกินจริงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ส่งผลให้เรานะเริ่มมีการคำนวณแรงดันที่ผิดพลาดเกิดขึ้น สมมุติว่าจากแรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เราก็อาจจะวัดแรงดันได้เพิ่มขึ้นนะถึง สองร้อยสี่สิบสอง โวลต์ เอ ซี แรงดันจะสูงเกินจริงไปถึง ยี่สิบสอง โวลต์เลยครับ ถ้าเรานำแรงดันที่ผิดเพี้ยนสูงนี้ไปคำนวณ โหลดมันก็อาจจะเสียหายได้ เพราะว่าถ้าเราใส่ฟิวส์ค่าเยอะกว่าความเป็นจริงเข้าไป ฟิวส์มันจะไม่ยอมขาด หรือมันจะใช้ระยะเวลาในการขาดนานกว่าเดิม ก็อาจจะส่งผลให้โหลดนะมันเสี่ยงเกิดความเสียหายขึ้นได้ครับ แต่พอมันเป็นคลื่น Rectify แบบหนึ่งเฟสนะ มิเตอร์ธรรมดากลับให้แรงดันที่ต่ำกว่าค่าความเป็นจริงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งก็ถือว่านะให้ค่าความผิดเพี้ยนค่อนข้างเยอะเลยครับ ถ้าเรานำแรงดันที่ผิดเพี้ยนต่ำกว่าความเป็นจริงไปคำนวณเนี่ย ก็อาจจะเกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์โหลดได้เหมือนกัน อย่างเช่นเราจะคำนวณค่าฟิวส์นะมันต่ำกว่าแรงดันหรือกระแสความเป็นจริง ก็จะส่งผลให้ฟิวส์ตัวนั้นขาดบ่อยๆ โดยที่เราไม่ทราบสาเหตุ และที่มันเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ามัลติมิเตอร์แบบธรรมดาหรือแบบ average มันจะใช้หลักการคำนวณ rms ได้เฉพาะรูปคลื่นไซน์เวฟที่มันเป็นปกติเพียงเท่านั้นครับ สูตรของมันก็คือ วี rms เท่ากับ V peak หารด้วยรากที่สอง หรือเราจะแปลงสูตรใหม่ก็คือ วี rms เท่ากับ V peak คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ซึ่ง V peak ของแรงดันไฟบ้านตามปลั๊กที่เราเสียบเนี่ย มันจะมีค่าแรงดันประมาณ สามร้อยสิบเอ็ด โวลต์ เมื่อนำมาคูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ก็จะได้ค่าเท่ากับ สองร้อยสิบเก้าจุดแปดเจ็ด โวลต์ หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นั่นเองครับ เพื่อนๆสังเกตว่าผมจะใช้ V peak นะในฝั่งบวกของคลื่นไซน์เนี่ยมาคำนวณเท่านั้นนะครับ ข้อดีของมันก็คือมัลติมิเตอร์เนี่ยมีราคาถูก หาซื้อได้ทั่วไป แล้วถ้าเกิดรูปคลื่น V peak ในฝั่งลบเนี่ยมันมีแรงดันค่าที่น้อยกว่า มันก็จะแสดงผลผิดพลาดเกิดขึ้นครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้ารูปร่างของคลื่นไซน์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเมื่อไหร่ มิเตอร์แบบธรรมดาทั่วไป มันจะเริ่มเฉลี่ยค่าที่ไม่ถูกต้อง นี่ก็เลยเป็นข้อเสียของมัลติมิเตอร์ชนิดนี้ครับ แต่มัลติมิเตอร์ที่เป็นแบบ true rms จะใช้หลักการคำนวณที่มันซับซ้อนกว่า ซึ่งมันก็จะมาแก้ไขโจทย์ปัญหานะฮะรูปคลื่นที่มันบิดเบี้ยวตรงนี้ได้อย่างแม่นยำเลยครับ โดยเขานะจะทำการพอตจุดหลายๆค่า ทั้งฝั่งบวกแล้วก็ฝั่งลบ โดยมีสูตรการคำนวณดังนี้ครับ วี ที rms เท่ากับ root วี หนึ่ง ยกกำลังสอง บวก วี สอง ยกกำลังสอง แล้วก็บวกค่าไปเรื่อยๆ จนถึง วี เอ็น ยกกำลังสอง หารด้วย n สมมุติว่าผมนะพอตไว้ ห้า จุด จุดที่หนึ่งก็คือ ศูนย์ โวลต์ จุดที่สองคือ สามร้อยสิบเอ็ด โวลต์ จุดที่สามคือ ศูนย์ โวลต์ จุดที่สี่คือ ลบสองร้อยสิบเอ็ด โวลต์ จุดที่ห้าคือ ศูนย์ โวลต์ เมื่อนำมาแทนค่า เราก็จะนำมันมายกกำลังสอง แล้วก็หารด้วย ห้า เพราะเราพอตไว้ ห้า จุด จัดเรียงสมการใหม่ ศูนย์ ยกกำลังศูนย์ได้ ศูนย์ ก็จะเหลือ สามร้อยสิบเอ็ด ยกกำลังสอง บวกด้วยลบสองร้อยสิบเอ็ด ยกกำลังสอง ก็จะได้เท่ากับรูทเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บวก สี่หมื่นสี่พ พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หาร ห้า ก็จะได้ค่าเท่ากับ รูท สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ ถอดรูทออกมานะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด เมื่อเราเอาไปคูณกับ factor หนึ่งจุดหนึ่ง อีกที ก็จะได้แรงดัน true rms เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดห้าห้า โวลต์ และนี่ก็คือมัลติมิเตอร์แบบ true rms ที่มันคำนวณได้ครับ เพื่อนๆสังเกตว่านะ ยิ่งเราพอดจุดมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งได้ค่าแรงดันที่มันแม่นยำมากขึ้นเท่านั้น มัลติมิเตอร์ที่แม่นยำสูง มันก็จะมีราคาที่สูงขึ้นครับ และนี่ก็คือที่มาของคำว่า true rms นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะ ก็สรุปได้ว่าถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยต้องการวัดแรงดันไฟฟ้าที่มันขึ้นแปลกๆ มัลติมิเตอร์แบบ true rms ก็จะให้ค่าที่มันเที่ยงตรงแม่นยำสุดๆครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้วัดคลื่นอะไรมากมายนักนะครับ วัดกับไฟบ้านทั่วไป มัลติมิเตอร์แบบธรรมดา มันก็เพียงพอแล้วล่ะครับ และนี่นะก็คือความแตกต่างของมัลติมิเตอร์ทั้งสองแบบ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ